ไม่อยากจะบรรยายเลยนะครับ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายเพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ กะว่าหมดแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะไปแล้วนะ แต่
หันมาเห็นบนปลวก
โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่เลย กำลังขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห
ให้โผล่อีกหน่อยไหม
จะนอนเฝ้าแล้วครับ หลุดคอขนาดนี้แล้วเนี่ย ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาเป็นตัวแทนพี่หนุ่มนะครับ วันนี้พี่นุก็เข้ามาที่อะไรนะ ทุ่ง เขาเรียกทุ่งฉาง ตอนนี้ก็ประมาณตี 1 27 แล้วก็ได้มาเจอเห็ดนะครับ หลังจากที่มุดมานาน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ในป่า นี่ข้างบนมีแต่กิ่งไม้เต็มไปหมดเลย นี่ครับ กิ่งไม้ เดี๋ยวเราพอดีเราเจอเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูเห็ดกัน แล้วก็จะแคะให้ดู วันนี้เอาแบบใกล้ๆ ฟินๆ เลย นี่เลยครับ โอ้โห ข้างบนมีแต่อุปสรรค นี่นะครับ ดูดอกเห็ดนะครับ นี่ดอกสวยๆ เลยครับ นี่เราแทงไปประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงรัง แล้วเห็ดมันเป็นเห็ดจาวลึก นี่นะครับ นี่เลย เห็ดจาวลึก เป็นดินทรายนะครับ ที่นี่เป็นดินทราย เราก็จะแทงไปครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็จะถอนขึ้นมาเลย นี่ครับ <laughs> รากไม้มันเยอะ แล้วก็กลบไว้ ดูดอกนี้นะครับ ยาว โอ้โห ขึ้นมาแล้ว จากที่มุดป่ามาประมาณชั่วโมงหนึ่ง มุดตามเขามา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอ แต่ก็มุดมาเรื่อยๆ จนเจอ นี่นะครับ เดี๋ยว
นี่ นี่
นี่
ดอกไหน
เดี๋ยวมากองฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามากองฝั่งนี้ ไว้รออันนี้ดีกว่า นี่ แต่นี้ก็ขยับ
นะ
นี่ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เลยครับ นี่ เริ่มเลย
นี่ นี่ ดอกเริ่ม เริ่ม เริ่ม
ดูให้ดูอันนี้ โอ้โห ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ เหมือนอย่างอะไรเนี่ย <laughs> เห็ดอะไรขึ้นเป็นกออย่างนี้เลย
เป็นดินพริก
ตอนนี้ก็มากับลุง ก็มากันหลายคนนะครับ แต่ก็มาแยกกันมา แยกกันเดินครับ มากับลุงสองคน นี่ วันนี้เป็นดาราซะเองเลย
นั่น
<laughs> วันนี้เป็นดาราเก็บเห็ดซะเลย ก็มากันหลายคนอยู่ นี่นะครับ คนถ่ายก็ถ่ายอย่างเดียวแล้วครับ มุดเข้าไป โอ้โห ข้างในเยอะมาก
ดูดอก
โอ้ย ดอก ไอ้ขายาวๆ อยู่ตรงไหนนะ นู่น
นู่น
อ๋อ ทางนู้นมันมีเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
ดูนะ โอ้โห ข้างบนมีแต่ไม้ล้วนๆ นะครับ ที่เข้ามา ดูเห็ดกันดีกว่า นี่ดอก โอ้โห ดอกสวยๆ
เอาแค่ครึ่งเดียว
เอาครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวพอ
นี่ครึ่งเดียวนะครับ นี่ไม่สุดนะครับ ดูนะครับ นี่โคนยังไม่ถึงนะครับ นี่ลำต้นยาว โอ้โห ไหนลองวัดกับมือนี่ นี่
คืบกว่า
คืบกว่า เราเอาแค่คืบกว่าๆ โอ้โห ดอกสวย ยาว
สวย
โอ้โห ยาว มันยาว
ยาว ยังไม่หมด เอาตรงในนี้ออกก่อน
เอาไปดู
เนี่ย คนจะ เดี๋ยว
นี่
ไอ้ตั้มนะก็ด้วย
เดี๋ยวจะไปแข่งกับดาราตั้ม ดาราตั้มบอกว่า ร้องตามนะครับ ร้องตาม แต่บอกไม่ให้มาแล้ว
พอไม่
พอไม่ให้มา นี่ครับ โอ้โห มันติดเถาวัลย์ ก็พยายามเก็บภาพสวยๆ คลิปวิดีโอไปฝากกันนะครับ คืนนี้
จะเอาถึงรากก็เกรงใจปลวก
<laughs> เพราะเราเป็นคนหาเห็ดมืออาชีพ จะแคะไม่ถึงจาว จะเก็บจาวไว้ปีหน้า เพื่อให้ได้ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เสร็จโกแล้ว จำเสร็จแล้ว สองคน
ปีหน้าเราก็มาเก็บมันได้อีก ถ้าจาวมันไม่พัง
นี่ สุดติ่งไหมครับ นี่ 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 นี่
ยาวเลย
นะ
ยาวเลย แต่ก็ยังไม่ถึงจาวนะครับ ยังอีกลึกเลยนะเนี่ย ยังอีกลึก แต่เราเอาแค่นี้พอ ดูกันใกล้ๆ เลย มันค่อนข้างจะลำบาก โอ้โห ดอกนิดเดียว ดูเลยนะครับ
ดอกเล็กนะเนี่ย เอาแค่นี้
ดอกเล็กจริงๆ เล็กมาก มาดูกันใกล้
ๆ ดูไอเห็ดมันออกเลย ดูไอเห็ดมันออกเลย
ควันออก โอ้โห
สเปิร์ม สเปิร์ม
สเปิร์มเห็ด
นี่
ดูดีๆ ครับ เห็นมันเหมือนมีไอออกจากดอกเห็ดด้วยนะครับ ดูดิ
สเปิร์ม ฟันมันเป็นสเปิร์ม
นี่นะครับ มันเป็นเห็ดบานแล้ว เวลาเราเดินอ่ะ เดินห่างๆ มันจะได้กลิ่น ได้กลิ่นหอมๆ ดอกที่มันบานแล้วเนี่ยครับ คือเป็นที่เป็นควันๆ ออกเนี่ย เป็นกลิ่นที่ลอยไปตามอากาศแล้วมัน เวลาเราเดินผ่านมาเราจะได้กลิ่น กลิ่นหอมๆ ของเห็ด ตอนแรกก็คิดว่าจะไปแข่งกับเขานะ เขามีคนมาแข่งอยู่ว่าเขายาวประมาณ 40 เซน
นี่ก็ 30 แล้วเนี่ย
นี่เราก็
ไม่ได้ขุดนะ
นี่เราไม่แข่งครับ แต่เรากลัวมันไอ้นี่ <laughs> โอ้โห ติดกิ่งไม้
ชุดนี้หมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยวไปข้างหลัง
โอ้โห ความยาว ไม่ต้องพูดถึง นี่ดูความ
นี่ครับ ยาว ความยาว นี่ ความยาว นี่
โอ้โห
เดี๋ยวจับก่อน นี่ความยาว
นี่
เห็นไหม
ยาวจริง
ยาวจริง ยาวมาก ยาวจัง
ยาว ยาวจนหลุดจอกล้องเลย
แค่นี้ก็ไม่ได้ขุดนะ
เดี๋ยวตากล้องออกก่อน ออกไม่ได้
โอ้โห ลูกบอลจุดกันเลยดีนะ ปั๊บ
ไม่ติดจอเลยครับ
อันนี้มันแทงไม่เหมือนอันนั้น
ใช่
อันที่อยู่บ้านอันนั้นนะแทงแจ่ม โอ้ อันนั้นนะแทง เอาแค่ตื้น เอาตื้น
ๆ ขึ้นมาเป็นไอ้นี่เลย
เป็นแผ่นดิน
โอ้ย เนี่ย
เห็นไหม
ใกล้ชิดมาก ใกล้ชิดเลยตอนนี้ ชิดเลย ชิดจริง นี่ดูเลย
เอาครึ่งเดียวนะ
เป็นไงครับ เห็นกันจะๆ ชัด
ๆ นี่ดอกไม่ค่อยใหญ่เหมือนเมื่อกี้นะ
ขามันก็ยาว นี่เป็นขาสั้น มันยังไม่ยืด
นี่ เห็นไหม
เอาแค่นี้แหละ รากไม้มันค่อนข้างจะเยอะหน่อย
นี่ขนาดแทงหลุดมาแล้วเนี่ย จะบ้าแล้ว
เอาเข้าที่ได้
นี่
ไม่ขึ้นอีกต่างหาก รากไม้ติดรากไม้
หมดแล้ว ดอกสุดท้าย นี่ครับ
นี่ เห็นไหม
หมดแล้ว
มันจะหมด
หมด
ไม่มีแล้ว
นู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ หัวไฟลุงน่ะ
กะว่าหมดแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะไปแล้วนะ แต่
หันมาเห็นบนปลวก
โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่เลย กำลังขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห
ให้โผล่อีกหน่อยไหม
จะนอนเฝ้าแล้วครับ หลุดคอขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โห ดูนะครับ นี่ครับ ผมไม่อยากจะบรรยายแล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนบรรยายนะครับ บรรยายกันเอาเองเลย <laughs> ว่าความสวยเป็นขนาดไหนครับ
นี่ หลงป่านะ
นี่นะครับ มุดตามรอยเขามาแล้ว ไม่รู้นะครับ พื้นที่ป่านี้ผมไม่รู้ด้วยว่ามันขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ดูแล้วกัน ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ บรรยายเอาเองเลย จินตนาการเอาเองเลยว่าได้มาแคะเอง ได้มาแคะกับมือตัวเองเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลย
นี่ผมคน
โอ้โห
ลุงเห็น
บอกแล้วว่าเมื่อกี้ว่าจะกลับแล้วนะครับ แต่มันมี มันแน่นมากนะครับ แน่นจนแบบบางอันนี่เริ่มเน่าก็มีนะครับ คิดดูเอา โอ้โห นี่นะครับ อยากจะบอกว่า โอ้โห นี่นะครับ ยิบ บอกเลยครับ
นั้นนะ
ไม่ใช่แค่เมื่อกี้นะครับ แค่เมื่อกี้แค่แบบ โอ้โห
ของมัน มาดูตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ นี่กำลังจะเปิดให้ดู นี่
ผมคิดว่าตรงนู้นน่าจะหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะ ก็เลย อ่ะ เดี๋ยวแคะสุดท้ายเจออีก เจออีกแล้วมุดทะลุป่ามาฝั่งนี้นะครับ แล้วแบบ โอ้โห นี่นะครับ ความแน่นนะครับ ขึ้นแบบแน่นมาก <coughs> แน่นมากๆ นะครับ วันนี้
นี่อีกนะครับ
โอ้โห นี่ครับ ตรงเนี้ย นี่ผมอยากจะบอกว่าตรงเนี้ยน่าจะประมาณ ขั้นต่ำน่าจะประมาณ 100 ดอกได้ตรงเนี้ย ดูนะครับ เนี่ย ฮะ ไหน เดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะครับ
เห็นไหม
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ โอ้โห นี่ ขึ้นอยู่ในรูนู่น
เห็นไหมครับ
นู่นนะครับ ขึ้นไปนู่นเลยนะครับ นี่ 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 โอ้โห สุดยอด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการแคะแล้วครับ โอ้โห ขึ้นมาเป็น <laughs> นิ้วมือเลย คิดดูเอา โอ้โห โอ้โห เห็ดสวยๆ เลยครับ นี่สวยๆ
สวยมาก จุ่มคนนี้ ใครว่าดอกเล็กไม่เล็กนะนี่
ดอกกำลังน่ารัก เอา เสียงดังปึ๊ด
ขาด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จาวตื้นเนี่ย จาวตื้น
เดี๋ยวเราก็ปิดนี่
ไม่ เนี่ย ขึ้นซะ ยิบเลย
นี่สักตุ้มนะ ดูไอ้เปียกนี่
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนี้ น่าจะไม่เกินอีก 2 ชั่วโมง น่าจะเริ่มบานแล้ว เห็ดเนี่ย เพราะว่าเห็ดเริ่มคอมแล้วครับ คอมแล้วนะเนี่ย คอมแล้ว เพเยอแล้ว เห็ดเริ่มเพเยอ เพราะเห็ดดอกเล็กเพเยอไป
แทงครึ่งเดียวเนาะ
แทงครึ่งเดียว
เดี๋ยวปีหน้าเรามาเกิดไม่ทัน เกิดทันอีกนะ นี่เรายังมาทันเลย ใครดูแล้วเหรอ
ไม่ มันเหมือนข้อความเข้า มันมีสัญญาณ ลืมบอกที่นี่ไม่มีสัญญาณด้วย ไร้สัญญาณ ไม่สามารถโทรติดต่อใครได้ ถ้าหาทางออกไม่เจอก็เช้าอย่างเดียว
เน่าทิ้งนะ
ทิ้ง เน่าทิ้ง แล้วก็เงียบมากเลยนะ ไม่มีคนเดิน คนน่าจะเดินตั้งแต่ตอนกลางวัน
เราเนี่ย เราหัวค่ำ มีเรานี่เลยอยู่สองคนนี่
มาสักตี 1 เลยกว่าจะถึงนี่ ถึงนี่เที่ยงคืนนะครับ เดินจากนู่นมาถึงนี่ แต่ตอนนี้ก็ประมาณตี 2 แล้ว ตี 2 เราก็ยังอยู่กลางป่าเลย
ยังทำแกะเห็ดไม่หมดเลย
ตี 3 ตี 4 เนี่ยจะถึงรถ น่าจะ
นอนให้เขาเดิน
ให้เขาเดิน
<laughs>
เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเดิน เดี๋ยวเราจะทำการนอน เพราะกว่าจะถึงเราก็ไม่รู้จะถึงรถตอนตีไหนเลย ขึ้นกับนิ้วมือเลย
ดูดิครับ นี่ สวยๆ ฟอบจับขึ้นมา ดูดิ
ความสวย
สุดขั้วโลก นี่ดอก
มันค่อนข้างจะยืนอยู่บนโคกเมื่อย
มันกำลังจะแพร่มเลย ไปทับจุกนู้นวะล่ะ มีแต่ปุ่มนั้นมาด้วยนะ โอ้โห ถ้ามาตรงนั้นเนี่ย โอ้โห เทกันแทกเลยหนุ่ม
ดูใกล้ๆ เลย
นี่ ดอกกระจิ๋วไม่สมบูรณ์
ดอกเล็ก
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
นั่งยืนอยู่จะลงโคกอยู่แล้ว มันชัน แม่คิดว่าตรงนู้นหมดนะครับ โอ้โห มาเจอแปลงที่สอง กลุ่มที่สองถัดมาใหญ่มากเยอะด้วย
นี่กำลังตุยเลย
ยังกำลังขึ้นอยู่ก็มีนะครับ ยังโผล่ไม่หมดก็มีนะ ดูนี่ นี่เลย นี่ครับ กำลัง โอ้โห ตุยๆ ดินปูดๆ ขึ้นมา นี่เลย ตอนแรกเราว่าจะไปทุ่งฉางนะครับ พุพญา เขาเรียกพุพญา วัดพุพญา มีวัดอยู่ข้างในอีกวัดหนึ่ง วัดเขาเรียกวัดพุพญา ใครอยากมาเที่ยว ใครอยากได้บรรยากาศมาได้ มีวัดด้วย มาไหว้พระได้ครับ ที่วัดพุพญา
มีเขื่อน
ทางเข้าก็จะเจอ เข้าไปเจอเป็นป่า แล้วเข้าไปถึงวัดก็จะเป็น มีเขื่อน มีเขื่อนเป็น เขาทำเป็นเขื่อน เมื่อก่อนเป็นเหมืองแร่ เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นเขื่อน ให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำกัน ตอนแรกเราว่าเราจะเข้าไปที่วัด แต่ตอนนี้เรามาเจอเห็ดก่อนถึงวัดประมาณ
4-5 กิโล
4-5 กิโลเนาะ ยังไม่ถึงวัดเลย มาอีก 4-5 กิโลก็จะถึงวัดแล้ว ก็แวะที่นี่ก่อน ก็วันนี้ก็คงน่าจะไม่ถึงวัดแล้วครับ น่าจะแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่นี่ไป แต่คงไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ ที่เขื่อนให้ดูนะครับ ว่าที่เขื่อนสวยขนาดไหน แล้วก็ชมทิวทัศน์ที่เขื่อน แล้วก็ชมทิวทัศน์เขาแดนด้วย เขาแดนไทยพม่า แต่วันนี้เราคงไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวไว้รอบหน้าไม่เกิด ก็ว่าถ้าวันพรุ่งนี้อาจจะ ถ้าเจอเห็ดอีกก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ เราจะเข้ามาอีก กลางวันเราก็มีภารกิจกัน เดี๋ยว นี่ จากที่แคะมาเมื่อกี้นะ โอ้โห ยาวลงมาเลย <laughs> แคะยาวลงมานะครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ นี่ผมว่าจะถอยเหยียบแล้วมั้ง
นี่เห็นไหม วางพอดีเลย
นี่ นี่ครับ นี่กำลัง
วางเห็ดทับ
นี่เลย โอ้โห นี่ครับ นี่ ดอกสวยๆ นี่ถ้าดอกใหญ่ก็จะประมาณเกือบ 10 โลได้
ได้
10 โลได้แน่ๆ ดอกนี้ แต่ดอกใหญ่นะ
นี่เป็น
แต่ดอกเล็กนี่ก็น่าจะไม่เกิน เต็มที่น่าจะไม่เกินเกือบ 2 โล น่าจะประมาณนะครับ
แต่ชุดนู้นด้วยน่าจะกว่านะ ชุดแรกอะ ที่เราเก็บตรงนั้นอะด้วยอะ
น่าจะประมาณ 2 โล แต่ไม่รู้ว่าถึงเช้าจะตูมไหม
<laughs>
ถึงเช้าจะตูมไหม
นี่ก็รีบแทงแล้วเนี่ย
ใช่ ต้องรีบงัด เดี๋ยวมันจะเพเยอหมดละ ดูมันขึ้นดิ แม่งขึ้นอย่างสวยงาม
ยังไม่หมดนะ
โอ้โห เป็นกองนะครับ ตรงนี้เป็นกองยังไม่หมดนะ ตรงนู้นเรายังไม่ได้เข้าไปเอานะ อีกที่หนึ่ง